สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผม วันนี้เอาน้องมุกมาผูกไว้ข้างนอกนะครับผม ก็ที่บ้านร้อนครับผม ไม่มีที่จะผูกแล้ว ร่มไม่มีแล้วครับผม ให้น้องมาผูกเล่นน้ำวันนี้ครับผม นี่ครับผม โอ้ ความสุขครับ ดูเล่นเลย เล่นเต็มที่เลยนะครับผม นี่เราจะล่ามไว้ตรงนี้นะครับผม ไว้ก่อนครับผม โอ้ โอ้โห โอ้ นี่ครับผม ดูน้องมุกเล่นน้ำครับผม เต็มที่เลยครับผม โอ้ ขึ้นมาทำไมเร็วจัง ครับผม เพื่อนมาลงไปเล่นต่ออีกนะครับผม โอ้ เอาแบบเต็มที่เลย สบายใจเฉิบเลยครับผม เอาให้สนุกสนานนะครับผม นี่ครับ เราก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ที่ผูกโซ่นะครับผม แล้วก็ล่ามไปต้นไม้เล็กเนี่ย ครับผม ดูความสุขของเขาครับผม ดูดำผุดดำว่ายครับ เอาให้เต็มที่ครับผม เออ โอ้ย โอ้ย เอาให้เต็มที่ครับ เย็นสบายนะครับผม อาบน้ำเย็นสบายเลยนะครับผม อยู่ให้เต็มที่นะครับผม ความสุข เห็นเขามีความสุขแล้วก็สุขใจครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ ต้องมาหลบแดดอยู่แถวนี้ก่อนนะครับผม เอามาผูกบ่อยก็ไม่ได้นะครับผม บริเวณนี้นะครับผม อันตรายนะครับผม ก็อิ่มยัง โอ้ สงสัยจะอิ่มแล้ว สงสัยจะพอแล้ว สงสัยจะพอแล้ว หนาวแล้วมั้ง สงสัยจะหนาวแล้วนะครับผม นี่ บริเวณนี้ครับผม แม่ เอาผ้าออกหน่อย ดูน้องครับ เต็มที่เลยครับ นี่ก็มีร่มต้นไม้นะครับ มีร่มต้นไม้ให้อยู่นะครับ มีช้างอยู่อีกหนึ่งเชือกครับผม หนึ่งเชือก สองเชือกอยู่ฝั่งโน้นด้วยครับผม ไม่รู้เชือกไหนนะครับผม นี่ครับผม นี่ตัวผู้นะครับผม น้องนำโชคนะครับผม น้องนำโชคนะครับผม โอ้ จะมาหาผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อย หาผู้บ่าวน้อยอ่ะ ทางฝั่งนู้นก็ ฝั่งทางนู้นน่าจะเป็นฟ้าใสนะครับ นู่นครับผม หลบต้นไม้อยู่ตรงนู้นครับผม นี่ครับผม ก็เดี๋ยวจะเข็นหญ้ามาให้น้องกินนะครับผมเดี๋ยวจะเอาหญ้า ใส่รถเข็นมาให้น้องอีกครับผม นี่ครับ บริเวณนี้ก็มีร่มเยอะครับผมแต่เรามาผูกบ่อยไม่ได้ครับผม ก็ฝั่งทางนู้นก็เป็นฟ้าใส ที่ตรงนี้ก็ที่โดนที่ฟ้าใสโดนขโมยหางนะครับผม ฟ้าใสจะปลูกอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ฟ้าใสฝั่งทางนู้นครับผม ดูน้องมุกต่อนะครับผมดู เล่นน้ำอิ่มแล้วก็มา ถูต้นไม้นะครับผม ขันเนื้อขันตัวครับผม ดูความสุขของเขาครับผม นี่ นี่นี่มุกนี่ มุกเอ้ย เอาให้เต็มที่เลยให้สนุกเลย นี่ วันนี้ร้อนมากครับผมร่มก็ไม่ค่อยมีครับผม เลยต้องพาน้องออกมาปลูกข้างนอกนะครับผม ความจริงก็ไม่อยากออกมาปลูกนะครับผม กลัวนะครับผม หางน้องมุกกำลังสวยนะครับกลัวหาย คันมากครับคันมาก ดูข้างหน้าข้างหลังเลย เต็มที่เลยครับผมเต็มที่เลยเอาให้เต็มที่ เอาให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย โอ้ ดูความสนุกของเขานะครับผม ดู นี่ นี่ มุก นะครับ ถูตัวเสร็จก็ไปลงเล่นน้ำนะครับผม ถูตัวเสร็จแล้วก็ไปลงเล่นน้ำนะครับ โอ้ เล่นน้ำ ตักบนสูงบน บนสูง สูงบน สูงบน ตักบน สูงบน โอ้ สูง นี่ครับผม โอ้ สงสัยจะไปร้อนนะครับ ครับผม นี่ หมดขึ้นมาแล้วครับผม นะครับ บริเวณที่น้องอยู่นะครับผม มีร่มด้วยนะครับผม อาจจะมีร่มอยู่นะครับผม ถ้าร้อนก็ลงไปเล่นน้ำนะครับผม โอ้ สงสัยอยากไปหาผู้บ่าวน้อย อยากไปหาผู้บ่าวสักน้อยนะครับ นี่ อยู่นี่ก่อนนะน้องมุกนะ อย่าดื้ออย่าซนนะ เดี๋ยวเดินดูบริเวณนี้นะครับ มีน้องช้างผูกไว้หรือเปล่าเนาะ มีป้ายเขียนด้วย ช้างดุ โดยจะมีช้างอยู่ประมาณบริเวณนี้ด้วยนะครับผม นี่ก็ได้ยินเหมือนเสียงช้างครับผม ทางโน้นก็มี เหมือนได้ยินเสียงครับผม ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งนะครับผม อันตรายครับผม เดี๋ยวรีบกลับก่อนครับ กลับไปหาน้องมุกก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุกด้วยนะครับผม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ มุกจ๋า สวัสดีค่ะนะเร็ว มุก มุกจ๋า บนสูง สวัสดีค่ะแล้วเสียง สูงบน สวัสดีค่ะ เสียงนั่งเออ โอ้ สวัสดีค่ะแล้วเสียงหน่อย ครับผม สวัสดีนะครับ